อ้วน อ้วน หนูเอารูปหนูอ่ะอุ้มท้องลงเฟซอ่ะ แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนเก่าหนูอ่ะเขาเข้ามายินดีหนูใหญ่เลยอ่ะ
มึงบอกมันทำไมเนี่ย
<laughs> เขายินดีกับหนูเต็มไปหมดเลยเขาคงแบบเอ้ยท้องแล้วเหรออะไรเงี้ย
ไม่ต้องยินดีกับลูกกู
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอาลูกกูอยู่ของลูกกูได้กูดูแลเองไม่ต้องมายินดี ไม่ต้องบอกกูดิ ก็รู้ไปเองจะรู้เองดิว่ามึงจะมาบอกกูทำหาอะไรกูต้องการไหมเนี่ย สิ่งที่กูต้องการไม่เคยให้กูหรอกสิ่งที่กูไม่ต้องการเนี่ยให้กูจัง
โอ้ยยาวเลยทีนี้โอ้ตายแล้ว แล้วนี่หงุดหงิดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องหงุดหงิด
หงุดหงิดอยู่
หงุดหงิดรถติดเนี่ย
ไหนรถไม่ได้ติดนี่ทางด่วน <laughs> อีจิพา
รถติด ติดหงุดหงิด
เขาไปยินดีอะหนูกันหนูเลยว่าอ้าวท้องเหรอ
ดีละ
เออ
ถามจริงแก
<laughs> ก็อยากบอกอ่ะว่ามีคนยินดีกับเราเต็มเลยเห็นไหม
ใส่เสื้อเคีย
<laughs> หมายถึงหนูหรือคนที่มายินดี
มึงนี่แหละ
<laughs> มึงมันยินอะไร <laughs> ที่รักมึงไง
กูไม่ได้อยากให้กูไม่ได้ต้องการจะรู้ใครจะมายินดีบ้างมึงไม่ต้องบอกมันรายชื่อรายบุคคลหรอก
ก็หนูไม่อยาก
กูอ่ะเป็นคนที่ไม่อยากจะรู้ว่ามึงอ่ะมีเพื่อนมึงมีใครบ้างไม่ต้องจำแนกแยกแยะให้กูฟังหรอกจริงๆกูไม่ต้องการให้มึงจะรู้
ก็หนูไม่อยากปิดบังอ่ะหนูไม่อยากมีความลับกับที่รักอ่ะ
เรื่องบางเรื่องกูไม่รู้ก็ได้
<laughs> อ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดหนูมีคนอื่นหนูไม่ต้องบอกอ้วนก็ได้ดิ
ได้
อะ
กูไม่เคยบอกมึงเลยเนี่ย
<laughs> อีดอกมึงนี่นะ อ้วนมันหงิดอยู่เปล่า
เฉย
ฮะ
เฉย แต่เขาแค่ไม่อยากรู้ว่าใครมาคือมึงไม่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนใครเป็นเพื่อนใครมันไม่จำเป็น
เออ
เออ
ก็แค่เพื่อนแฟนเก่าอ่ะ
มึงบอกเป็นเพื่อนมึง มึงบอกเป็นเพื่อนมึงที่รักบอก
แล้วเป็นเพื่อนแฟนเก่าแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อะ
บอกทำไม
อ้าวก็เป็นเพื่อนหนูเหมือนกันอย่างเงี้ย
อยากให้กูบอกกูมาล่ะ
<laughs> บอกแหละ <laughs> บอกแหละ แล้วมันต้องทำเสียงนี้ด้วย
ถ้ากูบอกแล้วมึงอ่ะจะไม่อยู่ในสภาพนี้
ของหนูไม่มีอะไรอ่ะแต่ของอ้วนมีอ่ะ
แล้วกูไม่มีอะไรเอามาดิเอาดิ
ของอ้วนอะมีของหนูว่าไม่มี
เอาเถอะ
ก็เพื่อนแฟนเก่าเองก็แค่เพื่อนแฟนเก่าอ่ะเข้าใจไหมก็แค่เพื่อนแฟนเก่าอ่ะ ก็แค่เพื่อนแฟนเก่า <laughs> ขับดีๆก็แค่เพื่อนแฟนเก่าอ่ะ
เบรกให้หน้าทิ่มเลย
ก็แค่เพื่อนแฟนเก่าอ่ะได้ยินไหม ก็แค่เพื่อนแฟนเก่าอ่ะ
กูจะบอกมั่ง
<laughs>
บอกว่า
ว่า
เดี๋ยว
อะ
มึงรู้
<laughs> อะไรวะ
อ้าวซูมอ่ะ มึงไม่เคยดูเหรอ
<laughs> มึงมีปิดบังกูเหรอมึงมีเรื่องปิดบังกูเหรอ
สีคันนี้สวยดีนะ